นะจ๊ะเมื่อกี้เราคุยกันสนทนากันนานเลยเด็กๆที่เข้ามาแล้วคุณครูแม่ปีก็สวัสดีนะจ๊ะเพราะว่ามีบางคนที่เข้ามาแล้วคุณครูแม่ปีอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเนาะเพราะว่ากล้องเราจะ กล้องเราจะแพนอีกข้างนึงนะคะคุณครูแม่ปีก็จะไม่เห็นเด็กๆว่ามีใครที่เข้ามาใหม่บ้างแม่ปีก็ขอสวัสดีนะจ๊ะอ้าวแล้วก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มเรียนขอ test ก่อน test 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 เสียงเด็กๆก่อนเด็กๆได้ยินเสียงแม่ปีชัดไหมเปิดเปิดไมค์แล้วตอบแม่ปีสักคนสิ ชัดใช่ไหมจ๊ะ ชัดใช่ไหม โอเค โอเคดีมากแสดงว่าชัดเจนทุกคนเนาะ อ้าวเดี๋ยวเรามาสนทนาคุยกันนิดนึงเมื่อวานเป็นวันแรกที่เราเข้ามาเรียนออนไลน์อีกรอบเนาะคุณครูแม่ปีก็สอนวิชาภาษาไทยไปคุณครูแม่เอคุณครูแม่อีฟก็คุณครูแม่เอคุณครูแม่ยิ้มก็สอนการ ออกเสียงภาษาอังกฤษเหมือนเดิมเนาะวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กัน ครั้งที่แล้วนะคะก่อนที่เราจะมาเรียน ออนไซต์นะคะคุณครูแม่ปีเคยสอนการบวกเลขเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ อ่าเป็นการบวกเลขหนึ่งหลักใช่ไหมหนึ่งหลักหนึ่งจำนวนก็คืออะไรคะก็คือตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขเก้าใช่ไหมคะ หนึ่งก็มีตัวเดียวสองก็มีตัวเดียวสามก็มีตัวเดียวจนกระทั่งถึงเก้าก็มีตัวเดียวใช่ไหมคะก็คือเลขหนึ่งหลักนะต่อมา วันนี้คุณครูแม่ปีจะพาเด็กๆเรียนบวกเลขสองหลักหรือสองจำนวน ก็คือตั้งแต่เลขสิบ สิบมีเลขอะไรกับเลขอะไรนะ มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ใช่ไหมคะก็คือเป็นเลขสองตัวเห็นไหมมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะคะจนกระทั่ง ถึงเลขเก้าสิบเก้าก็คือเลขเก้าสองตัวเขาเรียกว่าเลขสองหลักหรือสองจำนวน นะคะเด็กๆงงไหม ไม่งงนะเลขหนึ่งหลักก็คือหนึ่งถึงเก้าเลขสองหลักก็คือสิบจนถึงเก้าสิบเก้า มันก็จะมีเลขสามหลักสี่หลัก ห้าหลักไปเรื่อยๆเนาะแต่เราเอา แค่สองหลักก่อนเอาง่ายๆก่อนโอเคไหมคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยัง พร้อมแล้วมาดูกันเลยเดี๋ยวจะให้แม่เอซูมเข้ามาใกล้ๆดีกว่าเนาะเวลาคุณครูแม่ปีเขียนตัวเลขเด็กๆจะได้เห็นชัดเนาะถ้าไม่ชัดเด็กๆบอกแม่ปีนะคุณครูแม่เอจะได้ขยับกล้องเข้ามาอีกนะจ๊ะ แม่ปีบอกแล้วนะว่าวันนี้แม่ปีจะสอนเลขจำนวน สองหลักนะคะเอาง่ายๆก่อนนะคะเช่น สิบนะคะ สิบ อ่า เห็นไหม หนึ่งตัวสองตัวก็คือสองจำนวนหรือสองหลักนั่นเองนะคะ อ่าบวกกับอะไรดีเอาบวกแนวตั้งก่อนเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าแนวตั้งนะที่แม่ปีสอนเด็กๆนะคะเอาสิบบวก สิบ สิบอะไรดีง่ายๆสิบสาม อ่า เห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าแนวตั้งนะจ๊ะ จำนวนจะต้องตรงกันนะลูกนะเราเดี๋ยวเราบวกแนวตั้งกันก่อนเนาะอ่าทีนี้เวลาบวกเด็กๆจะต้องต้องบวกทีละหนึ่งหลักนะคะหนึ่งหลักนี่ เอาสีแดงดีกว่าเด็กๆจะได้เห็นชัด อ่าหนึ่งหลัก อ่า บวกเวลาบวกให้บวกด้านหลังไปด้านหน้านะคะเด็กๆบวกด้านหลังแล้วค่อยมาด้านหน้าเช่นหนึ่งศูนย์บวกกับสามได้เท่าไหร่นะ ศูนย์มีค่าไหม ศูนย์มันไม่มีค่าจะไปบวกจะไปลบกับตัวไหนจะได้เท่ากับตัวนั้น ตัวไหนก็ได้ที่มาบวกกับศูนย์ก็จะได้ตัวนั้นเช่นตัวนี้สามไปบวกกับศูนย์ใช่ไหมคะศูนย์ไม่มีค่าหายไปเลยตัดไปเลยค่ะไม่มีแล้วก็เท่ากับว่าเหลืออะไรจ๊ะ เหลือสามตัวเดียวใช่ไหม เด็กๆก็เขียนสามลงไปเลย อ่าโอเคนะคะงงไหม อ้าวทีนี้ เราบวกข้างหลังเสร็จแล้วมาดูตัวข้างหน้าค่ะตัวข้างหน้าเขาเรียกว่าหลักสิบนะคะตัวข้างหลังเขาเรียกว่าหลักหน่วยนะคะข้างหน้าหลักสิบถ้ามีต่อไปก็หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็ว่าไป อันนั้นเราเรายังไม่ ไม่เรียนเนาะเรามาเรียนแค่สองหลักก่อนนะจ๊ะทีนี้มาดูเราได้แล้วเนาะ หลักหน่วยด้านหลังเนาะทีนี้เรามาดูด้านหน้าเวลาเด็กๆเขียนตัวเลขเด็กๆต้องเขียนให้ตรงกันด้วยนะลูกนะเราจะได้รู้เนาะต่อมาหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่นะ เด็กๆได้ไหมเอาชูขึ้นมาสิหนึ่ง บวกกับ หนึ่งเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็นเท่าไหร่ สองใช่ไหม เก่งมากเก่งมากก็คือสองนั่นเอง อ่าดังนั้น คำตอบข้อนี้ก็จะได้เท่าไหร่ คำตอบของสิบบวกสิบสามก็จะได้ ยี่ สิบ สามมีใครได้คำตอบเหมือนแม่ปีบ้างเอ่ย อ่า เก่งมากเก่งมากแม่เอบอกว่ามีคนยกมือบอกแล้วแต่คุณครูแม่ปีไม่เห็นเนาะตอนนี้เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอีกเนาะเอาอีกสักสองสามข้อแล้วแม่ปีจะให้เด็กๆคิดเองคิดคนละข้อเลยเพราะว่าวันนี้วันนี้เราไม่เยอะสามารถได้คนละข้อคนละข้อเลยใช่ไหมคะแม่เอเนาะอ่าโอเคลบแล้วเอาเลขอะไรดีนะ เอาเลขอะไรดีนะ อ่าต่อมาเอาเลข สามสิบ สองดีกว่าเนาะบวกกับ อ่าเด็กๆอย่าลืมเขียนเครื่องหมายบวกนะ บวกกับ ยี่สิบ เอ็ดอ่าแม่เอบอกว่าบวกกับยี่สิบเอ็ดอ้าวมาดู แม่ปีบอกว่าให้เราบวกหลักไหนก่อนนะ ให้เราบวกตัวไหนก่อนนะจำได้ไหม บวกด้าน หลังอ่า บวกด้านหลังก่อนนะ เขียนใหม่เขียนใหม่
ยังไม่ตรง
เน่หนึ่งไม่ตรงหนึ่งไม่ตรงแม่ปีลบก่อนนะเขียนใหม่นะ อ้าวหนึ่ง นะคะ อ้าว เด็กๆถ้าเด็กๆได้แล้วเด็กๆไม่ต้องขีดลูกศรก็ได้นะที่แม่ปีขีดลูกศรเพื่อที่จะให้เด็กๆดูนะคะว่าตัวไหนบวกกับตัวไหนนะอ้าวทีนี้มาเลยสองบวกกับหนึ่งได้เท่าไหร่ เอาสองนะคะไว้ใน ใจชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เด็กๆเอาเลขอะไรไว้ในใจอันนี้ฝึกคิดในใจดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเด็กๆชูขึ้นมาสองนิ้วกับหนึ่งนิ้วแล้วก็บวกกันเด็กๆรู้แล้วเดี๋ยวแม่ปีฝึกให้เด็กๆเอาเลขคิดในใจแล้วก็บวกต่อไปดีกว่าเนาะให้เด็กๆเอาจำนวนที่มากนะคะไว้ในใจสองกับหนึ่งตัวไหนมาก ก็คือสองใช่ไหมคะสองเยอะกว่าเด็กๆเอาไว้ในใจเลยจำไว้จำไว้สองไว้ในใจ นับต่อไปอีก หนึ่ง อะไรไว้ในใจจำได้ไหมก็คือสองนั่นเองสองแล้ว สองแล้ว สามอ่ามีคนเปิดไมค์ตอบมาแล้วเก่งมากเลยก็คือตัวนี้ก็คือได้ สามนั่นเองนะคะ อ่าต่อมา บวกหลักหน่วยเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูหลักสิบเลย อ่าหลักสิบเลขอะไรกับเลขอะไรนะ เลขสามกับเลข สองนั่นเองเมื่อกี้แม่ปีบอกว่าให้เอาเลขอะไรไว้ในใจ เลขมากใช่ไหมมากก็คือเลขสามเอาสาม ไว้ในใจ นับต่อไปอีกสองใช่ไหม อ่า นับต่อจากสามนะเอาสามไว้ใน ใจ นับต่อไปอีกสองต่อจากสามเลยสามแล้ว สี่ ห้า เด็กๆได้ห้าเหมือนแม่ปีไหม อ่าข้อนี้ก็คือ ห้านั่นเอง อ่าโอเค คำตอบของสามสิบสองบวกยี่สิบเอ็ดได้เท่ากับ ห้าสิบสองไหนมีใครคิดไปกับแม่ปีไหมอ๋อห้าสิบสาม <laughs> ขอโทษขอโทษ คำตอบก็คือห้าสิบสามนั่นเองงงไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกเด็กๆจะได้คล่องเนาะเอาอีกสองข้อนะให้แค่สองข้อนะจ๊ะแล้วต่อไปให้เด็กๆคิดเลย อ้าว โอเค ต่อต่อต่อเอาเลขอะไรดีเอ่ยแม่ อ่าเอาหก สิบ ห้า อู้ยเยอะจังเลยตัวเลขทำไมเยอะจังเลยบวกกับ สิบ สี่ อ่า หูยได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่นะ คุณครูแม่ปีบอกอะไรอีกนะจำให้ขึ้นใจนะจ๊ะจำให้ขึ้นใจว่าเวลาบวกบวกด้านหลังไปก่อนปุ๊บนี่ด้านหลังของเรา นะคะบวกด้านหลังก็คือหลักหน่วยไปก่อนเมื่อกี้แม่ปีบอกว่าให้เอาเลขตัวไหนไว้ในใจนะ ให้เอา ตัวที่ มากตัวที่มากก็คือเลขห้าเอาห้า ไว้ในใจ นับต่อไปอีก เท่าไหร่ สี่อ่านับต่อจากห้าเลยห้าเราอยู่ในใจแล้วใช่ไหมห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้าได้เก้าหรือเปล่า นับได้เก้าเหมือนแม่ปีไหม อ่าเลขเก้าเขียนยังไง เลขเก้าม้วนหัวไปข้างหน้านะจ๊ะ ขีดข้างหลังลงมาตรงเลยอ่าได้แล้วได้แล้วต่อมา ต่อมาบวกตัวที่อยู่ข้างหน้าก็คือหลักสิบนั่นเองอ่า โอเคโอเคเป็นยังไง ได้ไหมเอาเลขอะไรไว้ในใจ เลขไหนมากนะสองตัวเนี้ย อ่าก็คือเลข หกใช่ไหมเอาหกไว้ในใจ นับต่อไปอีก หนึ่ง ต่อจากหกเลยต่อจากหกเลยหกแล้ว เจ็ดนะเด็กๆได้เจ็ดเหมือนคุณครูแม่ปีไหมจ๊ะ อ่าก็คือเจ็ดนั่นเองนะคะ อ่าคำตอบของหกสิบห้าบวกสิบสี่ได้เท่ากับเจ็ดสิบ หก อ้าวหกผิดอีกแล้วแม่ปีนี่หลงตลอดเลย เจ็ดสิบเก้าเดี๋ยวแม่ปีหัวร้อนนิดนึงพวกคุณครูแม่ปีพูดผิดคุณครูแม่เอกับคุณแม่ ยิ้มก็แหม ขอโทษเด็กๆนะแม่ปีแม่ปีเขียนคำตอบถูกแต่แม่ปีพูดผิดนิดนึงนะจ๊ะขออภัยนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หกสิบห้าบวกสิบสี่ได้เท่ากับเจ็ดสิบเก้าโอเคถูกต้องแล้วรอบนี้ เด็กๆจะสับสนไหมเนี่ยแม่ปีพูดผิดพูดถูกอยู่เนี่ย ฮะเด็กๆจะ งงกับแม่ปีไหมเด็กๆไม่งงนะลูกเนาะเอาข้อเดียวข้อสุดท้ายแล้วพอสำหรับการ พาคิด นะเด็กๆเตรียมตัวคิดเองเลยเอานะข้อสุดท้ายในการแม่ปีพาทำนะ เดี๋ยวเรามาฝึกทำทีละคนเลยเด็กจะได้เก่งเนาะเอาเท่าไหร่ดี เอา ห้า สิบ สาม อ่าบวกกับ สามสิบ สอง อ่า โอเค อ้าวเด็กๆดูบวกตัวไหนก่อน บวกหลัก หน่วยหลักหน่วยคือเลขสามกับเลขสองนะจ๊ะอ้าวเอาเลขมากใช่ไหมไว้ในใจนะ สูตรเรายังใช้ประจำเลยนะสูตรนี้นะเด็กๆต้องจำนะเอา ตัวมากไว้ในใจนับต่อไปให้ถึงตัวที่น้อยอ่ะเอาสามไว้ใน ใจ นับต่อไปอีก สองสามแล้ว สี่ ห้า นะคะคำตอบคือ ห้า อ่าต่อมา หลักสิบคือเลขห้ากับเลขสามเอามากไว้ในใจ นับต่อไปหาตัวที่น้อยก็คือเอาห้าไว้ในใจ นับต่อไปอีก ฟุบขึ้นมาเลยอ่าก็คือสามนั่นเองใช่ไหม ต่อนะต่อนะ ห้า ไว้ในใจ นับต่อไปอีกสามห้าแล้ว หก เจ็ด แปดจ้าเด็กๆได้แปดไหมจ้า ดูสินะว่าแม่ปีจะพูดผิดอีกไหมรอบนี้ อ่า เออโอเค ห้าสิบสามบวกสิบบวกสามสิบสองได้เท่ากับแปดสิบห้า มีเล็ดลอดออกมานิดหน่อย <laughs> อ่าเป็นยังไงบ้างจ๊ะเด็กๆแม่ปีพาเด็กๆพูดแล้วเด็กๆทำเองได้ไหม ไหนใครทำแล้วส่งเสียงหน่อยใครคิดว่าตัวเองทำได้ส่งเสียงหน่อยเปิด เปิดลำโพงเลย โอเคเห็นไหมเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคจ้ะที่โอเคปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวแม่ปีจะถามทีละคนให้คิดทีละคนโอเคไหมจ๊ะ อ่าพร้อมแล้วนะ อ่าพร้อมแล้วลบเลย โอเค